ผลงานสุดท้ายที่เขาได้ทำมันคือ Star Wars Outlaws หลังจากการล้มเหลวนะครับ มันเกิดโครงการเลิกจ้างโดยสมัครใจไว้ <laughs> เสนองานที่อื่น <laughs> หางานใหม่ให้นั่นเอง บริการหางานใหม่ใกล้ฉันอะไรแบบนี้ เราผ่านช่วงเวลาที่ได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับการล้มเหลว หรือว่าขาดทุนของบริษัทใหญ่มาเยอะนะ เพื่อนๆ เป็นสิ่งที่ผมย้ำและพูดถึงเสมอในวันที่แบบ ผมทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง ดี ไอ เรื่องความ woke ที่มาทำลายเนื้อหาของเกมใดๆก็ตามต่างๆเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีหลายเฟส หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เออแบบก็รู้ว่ามันมีความปัญหาที่ นโยบายเหล่านี้เข้ามาในวงการเกมใช่ไหม หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่า เฮ้ย แล้วเออพี่การที่พี่ทำเนื้ออะไรแบบเนี้ย มันยังไงวะ ถ้าพี่ไม่ชอบก็แค่ข้ามไปไม่ต้องสนใจใช่ไหม แล้วผมก็จะย้ำเสมอว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แค่นั้นนะ มันมีผลกระทบเบื้องหลังตามมาเยอะ มันไม่ใช่แค่เกมมัน woke เกมมัน อ่า ยัดเยียดนโยบาย agenda อะไรเข้ามา แล้วก็แค่อาจจะขายไม่ได้แล้วก็จบไป แล้วก็พี่ก็รอเดี๋ยวเขาก็ทำใหม่มาเองถ้าเขาขายไม่ได้ คือมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมย้ำเสมอว่าทุกอย่างมีผลที่ตามมาเสมอ อย่างเช่นบริษัทขาดทุนนะครับ มันเป็นเม็ดเงินที่เหมือนละลายน้ำทิ้ง ซึ่งน่าเสียดายมากนะ และเอาจริงคุณก็น่าจะรู้ว่าเงินทองมันไม่ได้หากันง่าย ไม่ว่าจะประเทศอื่นหรือประเทศเราอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นช่วงที่มันโลกาภิวัตน์อะ เพราะฉะนั้นเราเห็นมาแล้ว Ubisoft เองยักษ์ใหญ่ก็มีปัญหาต้องอ่าให้พี่จีนยื่นมือเข้ามาช่วย Warner อี เอ อีกหลายบริษัทเริ่มต้นจากปิดไล่ปิดสาขาปิดอ่า บริษัทที่เป็น Developer บริษัทลูก บริษัทย่อยสาขาย่อยต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ไล่ปิดมา layoff มา Xbox Microsoft เราเห็นมาปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าไล่ปิดกันมาเป็นโดมิโนเลยนะ และส่วนใหญ่มันเป็น บริษัทหรือทีม dev ที่มีผลงานมาก่อนด้วย คุณเข้าใจหรือยังว่าการที่ทำเนื้อหาไม่ถูกต้องมาแล้วจนผู้เล่นหันหลังให้แล้วก็ขาดทุนเจ๊งปิดสตูดิโอเนี่ย มันนอกจากแบบน่าเสียดายฝีมือแล้วอ่ะมันคือการที่แบบคุณทำดีมาร้อยครั้งอ่ะแม่งทำผิดครั้งเดียว มูลค่าความเสียหายมันถึงขั้นแบบหมดโอกาสเลย แน่นอนว่า dev เก่งๆก็จะต้องมีสตูดิโออื่นรับไปทำงานต่อนั่นแหละแต่ว่ามันก็เสียชื่อถูกไหมเครดิตอะไรต่างๆนานา เวลาที่เราเห็นชื่อเฮ้ยคนนี้มาจาก Dragon Age The Veilguard ว่าอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีตราบาปบางอย่างแปะหน้าผากเขาอะว่าเอ้ยมึงเคยทำเกม woke มาอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆเขาอาจจะเก่งก็ได้คุณเข้าใจปะเนี่ยคือปัญหาที่มันตามมาเป็น after shock ที่แบบหลายคนอาจจะไม่ได้มองเห็นนะวันนี้ก็เกิดการ lay off หรือว่าปิดสตูดิโออีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นคิวของ Massive Entertainment นะครับ Massive Entertainment เนี่ยก็เป็นค่ายที่สร้างชื่อที่ผมรู้จักแล้วกันนะแล้วก็น่าจะใช้เขาประสบความสำเร็จได้นะมาจาก The Division The Division เนี่ยเป็นเกมออนไลน์ที่แม่งสนุกมากนะเสียดายมากที่แบบมันไม่ได้มีอะไรต่อจากนั้นให้เล่นกัน ซึ่งมันน่าจะต่อยอดได้เยอะเลยอ่ะจริงๆผมก็รู้ดีว่าปัจจุบันก็มีคนเล่นอยู่นะมีการอัปเดตมีการขาย ดี แอล ซี อะไรแบบเนี้ยเอ่อแต่ว่าด้วยความที่เกมมันเก่าเนาะการที่เราต้องการอะไรที่มันใหม่ขึ้นอะไรขึ้นที่ไม่ได้ต้องการจำเจเหมือนเดิมเป็น feel แบบว่า shoot and loot ยิงกัน damage เด้งๆมีความ อาร์ พี จี ผสมอยู่ในเกม shooter อะไรเงี้ย หลายคนที่ชอบนะก็ยังน่าจะเล่นกันอยู่เพราะผมเคยเข้าไปเดือนที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันมีคนเลเวลแบบโหเลเวลมันเลเวลมันเป็นหลักแบบตัวเลขหลักร้อยอะนึกออกปะคือโหดมากนะก็น่าจะมีคนเล่นกันอยู่เพียงแต่ว่า เสียดายความสามารถอะไรเงี้ยผมรู้สึกได้ว่าเขาน่าจะปล่อยปล่อยแบบปล่อย fade แล้วเพราะว่าเนี่ยแหละค่ายใหญ่มันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราววันนี้เกี่ยวกับ Massive Entertainment และ Ubisoft ปลดพนักงานสตูดิโอ Star Wars Outlaws ผู้สร้างเกมรายใหญ่อย่าง Massive Entertainment นะครับ Star Wars Outlaws เนี่ยเรารู้ถึงความเจ็บปวดถึงความล้มเหลวดีนะก็เป็นผลงานของ Massive Entertainment เช่นกันชื่อนี้มันควรการันตีความสามารถนึกออกไหมแต่เสียดายที่มันกลายเป็นว่าผลงานสุดท้ายที่เขาได้ทำมันคือ Star Wars Outlaws เออผมไม่แน่ใจว่าเอ่อ Avatar Frontier of Pandora หรือ Star Wars Outlaws ออกก่อนการจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าผมว่าคนจำ Star Wars Outlaws มากกว่ามันเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยนี่คืองานสุดท้ายที่พวกเราได้ทำหรอวะอะไรอย่างนี้นะ Ubisoft ได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานอีกครั้งนะครับโดยครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่สตูดิโอภายนอกอันน่าอับอายที่สุดแห่งนี้นั่นคือ Massive Entertainment จริงๆก็ไม่อยากจะให้ไปเรียกเขาแบบนั้นนะผมว่ามันผมว่าเขาทำงานตามใบสั่งอ่ะเออจริงๆ Massive น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้มันมีการเปลี่ยนแปลงคนทำงานนั่นแหละแล้วก็มันบริษัทมึงอ่ะพี่ยู มันก็บริษัท Ubisoft อ่ะเออเขาก็คงสั่งอะไรบางอย่างมาให้เป็นแบบที่เราเห็นนะครับเพราะว่าคุณน่าจะรู้ดีว่าโมเดลอะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกมันก็ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ <laughs> เออ K-West อ่ะการเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่เกมทั้งสองของดิสนีย์มีผลต่ำกว่าที่คาดทั้งในแง่คำวิจารณ์และรายได้นะครับทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับกลยุทธ์ระยะยาวของ Ubisoft และความสามารถในการรักษาการพัฒนาเกม Triple A ขนาดใหญ่ต่อไปนะครับก็ Ubisoft ถือว่าเป็นค่ายที่ใช้คำว่า Triple A เปลืองมากนะเอะอะไร Triple A หลังๆมี สี่ เอ มีอะไรด้วยแต่แม่งเจ๊งหมด ยิ่งทำเกมใหญ่ออกมายังไงยิ่งเจ๊งและคือถ้าเกิดคุณมองตื้นๆคุณจะรู้สึกว่าก็ดันไปสะดุดขาพวก anti woke ไงเขาก็เลยแบบว่าต่อต้านผมจะบอกว่าไม่เกี่ยวนะจริง anti woke มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเว้ย คือ anti woke ไม่มีทางเยอะกว่าลูกค้าหลักที่เป็นแบบเป็นเป็นฐานหลักที่จะทำให้เกมคุณอยู่ได้หรือไม่ได้ เกมมันขายระดับแบบเป็นสิบล้านเป็นล้านก๊อปปี้นะเพื่อน <laughs> กลุ่มคนที่เขาเลือกข้างอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนึกออกไหมเพราะถ้าเยอะเนี่ยทำเกมที่ woke ก็ต้องขายดีถูกป่ะถ้ามันฝั่งซ้ายเยอะอะถ้าฝั่งขวาเยอะฝั่งขวามันก็มีความเป็น man fantasy แต่ถ้าผมพูดอย่างนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัดสินพวกที่ชอบ man fantasy ในเกมหรือเกมขายผู้ชายหรือเปล่าจริงๆแล้วไอ้ฝั่งเนี้ยที่เป็นเกมแบบขายผู้ชายจริงๆคนเล่นก็คนทั่วไปด้วยนะที่ไม่ได้เลือกข้างบางคนก็งงว่าอ้าวกูแค่ชอบเล่นเกมยิงปืนอ่ะชอบเล่นเกมที่แบบมีความเป็นเบียวๆเด็กผู้ชายทำไมกูต้องถูกโยนไปฝั่งขวาวะนึกออกปะเพราะฉะนั้นตัดเรื่องนี้ออกไปนะครับพูดถึงแก่นจริงๆของเกมดีกว่าที่มันควรจะเป็นยังไงอ่ะและเขาไม่สามารถทำมาตรฐานนั้นได้เว้ยสาเหตุที่ Star Wars Outlaws เจ๊งผมบอกเลยไม่เกี่ยวกับความ woke ไม่เกี่ยวเลยคนด่าหน้า K-West อยู่พักนึงเป็นดราม่าเป็นกระแส แล้วคนชอบดราม่าอ่าอัลกอริทึมมันก็ปั่นเรื่องธรรมดานะแต่จริงๆมันเจ๊งคือระบบเกมมันเฮงซวยนะแล้วก็มีบั๊กมีอะไรเงี้ยปัจจุบันเหมือนจะแก้แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมันไม่ได้แล้วอะเกมออนไลน์อย่าง Suicide Squad แม่งมาผิดทางยังแตกเลยนะอันนี้ไม่ใช่ออนไลน์ด้วย แล้วก็ด้วยราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีโอกาสให้แก้ตัวมากแบบที่ผมบอกนะพวกเกมออกมาเนี่ยสิบวันยี่สิบวันแรกเนี่ยโอกาสฟื้นยากมากนะถ้าคุณไม่ได้แบบ มีฐานแฟนที่รักจริงๆแบบอย่าง Cyberpunk เนี่ยโอ้โหผมต้องตบมือให้เลยนะเพราะว่าเขาสู้จนมันมันกลับมาได้แล้วกลับมาก็บาดเจ็บนะคิดดูว่าถ้ามันดี perfect อย่างนี้ตั้งแต่ day one อ่ะมันอาจจะขึ้น Game of the Year ได้เลยนึกออกปะแต่อันนี้มันมันไม่ได้ไงมันแค่กลับมาได้แล้วคนก็ชื่นชมได้แค่คำชื่นชมได้เกียรติกลับมาว่ากูสู้จนเกมกลับมาแต่ถามว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นในตอนที่จะสร้างเกมนี้ขึ้นมาที่เขาอยากได้ผลลัพธ์หรือเปล่ามันไม่ได้เว้ยก็น่าเจ็บใจนึกออกปะดังนั้นนะครับหลังจากการล้มเหลวนะครับมันเกิดโครงการเลิกจ้างโดยสมัครใจเว้ย <laughs> เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้คือจริงๆในประเทศเราก็มีนะไม่ว่าจะเป็นเอกชนเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยเลิกจ้างโดยสมัครใจคือจ้างออกอาจจะได้เงินอะไรอย่างงี้เออได้เงินได้ได้เงินก้อนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไล่ออกนะมันมีการออกหลายแบบมันมีการออกแบบเชิญออกไล่ออกให้ออกโดยสมัครใจ <laughs> อย่างที่เขาบอกใช่ไหมก็อาจจะเสนอเงินก้อนให้กี่เดือนกี่เดือนว่าไปหรือมีสวัสดิการอะไรแบบนี้นะครับในแถลงการของบริษัทที่เผยแพร่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ Massive ยืนยันว่าได้ปรับโครงสร้างทีมและทรัพยากรใหม่เพื่อเสริมสร้างแผนงานของเราพร้อมกับเปิดตัวสิ่งที่บริษัทเรียกว่าโครงการเปลี่ยนผ่านอาชีพโดยสมัครใจ มึงตั้งชื่อสวยหรูเนาะจริงๆก็คือ layoff แบบเพื่อนนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าพนักงานหลักการถ้าตามหลักการกฎหมายเนี่ยน่าจะทั่วโลกแหละก็คือพนักงานไม่ได้ทำผิดอะไรมารับจ้างโดยถูกต้องมีเอกสารการว่าจ้างจากบริษัทอย่างถูกต้องคือบรรจุแล้วอ่ะแล้วอยู่ดีคุณอยากจะให้เขาออกเนี่ยโอ้ยต้องจ่ายเงินเยอะนะต้องจ่ายหลายเท่าหลายอะไรด้วยซึ่งประเทศไทยเนี่ยที่มีคดีความกันคือส่วนมากแม่งหาเรื่องให้คนออกแล้วก็ไม่จ่ายเงินซึ่งถ้าเขาไม่ทำอะไรผิดเนี่ยมันบริษัทต้องจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต่างจากเชิญออกแหละ แล้วก็แบบผมก็จะจ่ายอะไรให้คุณถามว่าพนักงานมีสิทธิ์เลือกอะไรได้ไหม เขาพยายามจะบอกว่าพนักงานมีสิทธิ์เลือกไว้ว่าจะออกหรือไม่ออก เพราะว่าใช้คำว่าโดยสมัครใจนะ เดี๋ยวเพราะนั้นเดี๋ยวเราอ่านต่อ ถ้อยคำดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้กับวงการเกมทันทีนะครับ โดยหลายคนมองว่าเป็นคำพูดสองแง่สองง่ามของบริษัทสำหรับการเลิกจ้างพนักงานของ Massive Entertainment นะครับ ในฐานะส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องและการวางแผนระยะยาวของเรา เราได้ปรับทีมและทรัพยากรใหม่เมื่อเร็วๆนี้ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแผนงานของเรา เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะมุ่งมั่นในการดูแลแฟรนไชส์ The Division และเทคโนโลยีต่างๆ ต่อไปรวมถึง Snowdrop และ Ubisoft Connect ที่เป็นพลังขับเคลื่อนเกมของเรา Snowdrop นี่เป็น Engine ใช่ไหมเป็น Engine ของ Ubi ปะจำไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ละ เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างมีความรับผิดชอบ เราได้เปิดโครงการเปลี่ยนผ่านอาชีพแบบสมัครใจ ซึ่งโอกาสแก่สมาชิกทีมที่มีสิทธิ์ในการก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของอาชีพ ตามเงื่อนไขของตนเองโดยมีแพ็กเกจที่คุ้มครองซึ่งรวมถึงความช่วยเหลือทางด้านการเงินและอาชีพด้วย ก็อย่างที่ผมบอกว่าเขาส่วนมากเขาจะเสนอเงินให้หรือไม่ก็เสนองานที่อื่น <laughs> หางานใหม่ให้นั่นเอง บริการหางานใหม่ใกล้ฉันอะไรแบบนี้นะครับ Massive Entertainment ยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ต่อเนื่องต่อแผนงานของเราในการสร้างความประทับใจที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้เล่นทั่วโลก รวมถึง The Division สอง The Division สอง Survivor The Division Resurgence และ The Division สาม โปรเจกต์เหล่านี้ยังคงดำเนินไปด้วยความแข็งแกร่งมุ่งมั่นและทะเยอทะยานและรอคอยที่จะเติมเต็มในอนาคตนะครับเออมันมีข่าวที่จะทำ The Division สาม ใช่ไหมมันจะได้ทำเหรอวะ <laughs> เพราะว่าเออ คือตอนนี้อย่างที่ผมย้ำนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า Ubisoft ก็ยังเป็น Ubisoft ใช่ไหมแล้วก็พี่จีนเขาก็มาเอ่อเป็นบริษัทใหม่แล้วผมอ่านไปกูเฮียกูลืมชื่อแล้วบริษัทแม่งจำชื่อชื่อมันโหลๆไงไม่รู้ ไอ้บริษัทใหม่ที่ Ubisoft รวมกับ Tencent นะเออ Tensoft อ่ะ ก็ เขาอาจจะมีลิขสิทธิ์แค่สามเกมใช่ไหมแต่ผมบอกเลยว่า Ubisoft น่าจะโฮการออก ไอ พี ใหม่อะไรไปสักพักหนึ่งเลยเพราะว่ามันโฟกัสไปตรงนั้นคือเขากลัวออกมาเจ๊งอีกอ่ะเออกูบอกให้ง่ายๆ นะครับแล้วก็มันใช้เงินเยอะคือเงินเขาเยอะอยู่แล้วแหละเขายังไม่ตายหรอกแต่ว่า มันก็ทำอะไรมันก็ต้องต้องรอแล้วเราไม่รู้ว่าดีลหลังบ้านจริงๆแล้วมันแค่ไหนจริงพี่จีนเขาอาจจะแบบโฮไว้ทั้งหมดเลยก็ได้แบบเฮ้ยนายนายอย่าเพิ่งออกอะไรมาเดี๋ยวรอบริษัทเราออกก่อนเพื่อจะดูแนวโน้มว่าเอ่อจะดึงใจแฟนๆกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราจะได้เห็นเกมใหม่ของ Ubisoft เลยหรือภาคใหม่ที่ไม่ใช่ ดี แอล ซี หรือการปรับแก้อะไรแบบเนี้ยการที่ไม่ใช่ Remake Remaster ใดๆเนี่ยน่าจะ น่าจะต้องรอไอ้ Tensoft ออกมาก่อนซึ่งมันไม่ใช่ชื่อ Tensoft นะเพื่อนๆแต่ผมลืมชื่อไปแล้วว่าไอ้เหี้ยมันตั้งชื่อว่าอะไรวะที่มันประกาศเปิดตัวมาน่าจะต้องรอเกมของทางนั้นออกมาก่อน แม้แต่ข่าวล่าสุดอย่างอ่า Splinter Cell Remake มันน่าจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะมันมีเรื่องของการแบบผู้ผู้ผู้กำกับลาออกต้องหาผู้กำกับใหม่อะไรเงี้ย คือมันเขาผมว่าเขาออกเพราะว่าเขารู้สึกว่าโครงการมันไม่ไปไหนมาไหน มันไม่ได้มีโอกาสจะเกิดอนาคตอ่ะเขาก็ต้องออกไปทำงานอื่นนึกออกปะคุณเป็น director อ่ะมันมีงานเยอะแยะรออยู่ เกมวงการอื่น เกมอื่นในบริษัทอื่นในวงการนี้มันยัง run อยู่เข้าใจไหมมันจะมาถูกดองไว้ที่นี่มันก็ไม่ได้ไง และแม้ว่า Ubisoft จะมองว่านี่คือทางเลือกแต่พนักงานที่คุ้นเคยกับโครงการสมัครใจเหล่านี้รู้ความจริงดีว่า มันคือการมีสิทธิ์ลาออกนั้นเป็นอีกทางหนึ่งที่จะบอกคุณว่าไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป มันคือโอกาสที่จะลาออกพร้อมเงินชดเชยก้อนโต หรือจะอยู่ต่อและถูกไล่ออกในภายหลังประมาณว่า รอบนี้ผมยื่นโอกาสให้คุณออกแบบสวยๆพร้อมเงินหนึ่งก้อนแล้วนะอะไรเงี้ยแต่นั่นก็แปลว่าเขาสามารถเข้าใจได้ว่าเอาก็บริษัทพร้อมจะไม่เอามึงไว้แล้วแปลว่าคุณอาจจะไม่มีประโยชน์แล้วถูกไหมก็พร้อมให้ทุกคนออก ถ้าเขาต้องการจริงเขาต้องไม่ให้ออกให้อยู่อยู่ก่อนนะเพราะว่าคุณทำงานดีนะเดี๋ยวเราจะมีเกมเยอะแยะเลยที่ต้องทำต่ออะไรก็ว่าไปแบบนี้นะการปรับโครงสร้างครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากประกาศก่อนหน้านี้จาก Ubisoft Red Link Studio จากฟินแลนด์ที่โด่งดังจากซีรีส์ Trials ที่มีรายงานว่า Red Link จะปลดนักพัฒนาสูงสุดถึง หกสิบ คนก็คือสาขาหนึ่งของ Ubisoft ของที่ฟินแลนด์นะครับเพื่อเปลี่ยนมาพัฒนาเกมบนหน้าจอขนาดเล็กหรือว่าพูดง่ายๆก็อุปกรณ์พกพาอย่างเกมมือถือนั่นเองนี่ไงผมบอกแล้วเห็นไหมคุณอาจจะรู้สึกว่าพี่จีนเข้ามามีส่วนหน่อยเดียวพี่เขาแยกออกมาเปิดบริษัทใหม่เขาไม่ยุ่งกับ Ubisoft หลักแต่คุณเห็นไหมว่าแนวโน้มสุดท้าย Ubisoft มีไอเดียที่จะเริ่มกระโดดไปทำเกมมือถืออืม มันมาจากไหนไอเดียนี้มาได้อย่างไรใครนำมันเข้ามาวันนี้ก็จริงๆไม่ได้ย้ำถึง Star Wars Outlaws ขนาดนั้นเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วแต่ให้เห็นภาพรวมว่า Massive เขาก็นั่นแหละมาแบบสุดทางและลากมาเต็มที่นะครับแถลงการล่าสุดแล้วก็ระบุชัดเจนว่าอนาคตของ Massive ไม่ได้อยู่ที่การทดลองหรือว่า ไอ พี ใหม่แต่อยู่ที่การทุ่มเทในสิ่งที่คุณคุ้นเคยมากขึ้นก็คือไม่ได้มีข่าวจะออกอะไรใหม่ส่วนมากก็จะวนอยู่กับ The Division ซึ่งผมคิดว่าดีละ ดีละนะไม่ต้องเสี่ยงนะทำ Division ภาคใหม่ก็ได้แต่ว่าทำภาคใหม่มันก็คือเกมใหม่แต่ว่าผมว่าไม่มีผมว่าเขาก็จะออก ดี แอล ซี อะไรมาเพราะว่าฐานคนเล่นน่าจะแบบไม่ได้พีคขนาดเมื่อก่อนแล้วอะทีนี้กลับมาพูดถึง Red Link กันนิดนึงคือ Ubisoft Red Link ที่บอกเมื่อกี้ของที่ฟินแลนด์นะครับและภาพรวมของมันนะในขณะเดียวกันการปรับโครงสร้างของ Red Link เนี่ยก็ยังเผยให้เห็นถึงระดับความสำคัญที่เปลี่ยนไปของบริษัทเช่นกันคือจริงๆไอ้ Red Link เนี่ยมันเป็นต้นเหตุของการที่เริ่ม layoff ทางสตูดิโอยืนยันแผนการที่จะเชี่ยวชาญด้านเกมขนาดเล็กคือเป็นจุดเริ่มต้นใน layoff แล้วก็จุดเริ่มต้นไอเดียที่ทำ port ไปเป็นเกมมือถือ และเกี่ยวข้องกับการที่ทำเป็นเกมพกพาอย่างลงเครื่อง Nintendo Switch สอง ด้วย คุณจะเห็นล่าสุดอย่าง Shadow ก็น่าจะปรับมาลง ซึ่งสตูดิโอนี้กลับกลายเป็นเหมือนแนวทางในการปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนแพลตฟอร์มเปลี่ยนธุรกิจ port เกมลงเครื่องเล็กลงอ่า หากนำไปปฏิบัติได้จริงการเปลี่ยนแปลงนี้จะเสนอทำให้ Ubisoft Red Link เปลี่ยนโฟกัสจากบริษัทที่ดำเนินธุรกิจแบบ Multi Platform ไปสู่สตูดิโอที่เชี่ยวชาญด้านจอขนาดเล็ก สิ่งนี้จะช่วยให้ Ubisoft สามารถวางตำแหน่งตัวเองเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ และเพิ่มประสิทธิภาพของทรัพยากรเพื่อใช้ประโยชน์จากความชำนาญของสตูดิโอนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้ววันนี้อยู่กับพี่ไข่กรูมิ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมพูดถึงหลายรอบแล้วไอ้เครื่องเล็มขนน้องชายเนี่ยจริงๆมันจำเป็นแค่ไหนนะครับวิธีการในการโกนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการใช้ใบมีดโกนนะครับใช้กรรไกรเล็มแล้วก็ใช้เครื่องโกนที่มีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาดเชื่อผมทุกๆวิธีผมลองมาหมดแล้วนะครับสะดวกง่ายที่สุดใช้ไข่กรูมิ่งคุณจะได้รับเทคโนโลยี SafeTech นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ไม่เจ็บไม่บาดไม่คันและการโกนนั้นไม่กลับมาขึ้นเป็นตอนะครับล้างน้ำก็ได้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ล้างเสร็จยังไม่พอพี่ไข่มีน้องไข่ Cleanser นะครับที่มาช่วยในการดูแลหลังการโกนกลิ่นหอมสดชื่นถูกหลักอนามัยวันนี้พี่ไข่มาพร้อมกับโปรโมชั่น Payday นะครับเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้นะครับโดยพี่ไข่กรูมิ่งลดราคาเหลือเพียงเครื่องละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นน้องไข่ Cleanser นะครับเหลือขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับและย้ำอีกครั้งจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อหลีกเลี่ยงของปลอมของลอกเลียนแบบนะครับและถ้าเพื่อนๆยังไม่ลืมกันนะครับในสัปดาห์น่าจะเดือนที่แล้วก็มีข่าวคือคุณมาร์คอเล็กซิสโคเต้นะเขาเป็นหัวหน้าแฟรนไชส์ Assassin's Creed นะก็ได้ลาออกจากบริษัทอย่างเงียบๆซึ่งก็เหมือนกันเขาบอกว่าเหมือนเป็นการถูกบีบให้ออกนะแต่เขาก็บอกว่าเขาลาออกเองอะไรเงี้ยอ่ะก็แล้วว่าไปแล้วกันแล้วแต่ใครจะคิดยังไงนะนั่นคือหลังจากที่มีการก่อตั้งบริษัทลูกที่สนับสนุนจาก Tencent บริษัทที่ผมเรียกว่า Tensoft นั่นเองนะซึ่งก็มุ่งเน้นไปที่ ไอ พี หลายๆอย่างของ Ubisoft รวมถึง Assassin's Creed ด้วยผมคิดว่าน่าจะประมาณว่าเขาน่าจะถูกดองคือเดิมเขาดูแลเอ่อ Assassin's Creed แต่พอมี Tencent เข้ามาเนี่ย Assassin's Creed ก็อยู่ในมือพี่จีนแล้วเขาน่าจะไม่เอา พี่มาร์คแล้ว พี่มาร์คก็เลยอาจจะต้องถูกบีบให้ออกไปแบบคุณออกเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งตั้งประธานเงาคนใหม่ที่มาจาก แดนมังกรนะครับผมเพราะฉะนั้นนายก็ได้เวลาเกษียณแล้วล่ะนะ พี่มาร์คพี่มาร์คเกษียณดีกว่าแล้วอาจจะให้เงินไปสักก้อนหนึ่งสักสิบ ยี่สิบล้านยูโรอะไรแบบนี้แล้วก็เออนายไปเกษียณตัวเองแล้วกันแล้วก็ปล่อย Assassin's Creed ให้พี่จีนเขาดูแลดีกว่านะพี่จีนเขาก็มีหลายโครงการที่อาจจะทำให้ Assassin's Creed เนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนว่ามึงได้เห็น Assassin's Creed ลงมือถือแน่นอน <laughs> อยู่ที่ว่ามันจะเป็นแนวไหนอาจจะเป็น Battle Royale Assassin's Creed เฮ้ยเอ้ยและแม้ว่า Ubisoft จะยืนกรานว่า Massive ยังคงเป็นเสาหลักของการทำงานนะครับแต่การปรับโครงสร้างใหม่ครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความจริงที่น่าตกใจว่านั่นคือผู้พัฒนา Star Wars Outlaws กำลังถูกลดขนาดลงอย่างมากหลังจากส่งมอบผลงานที่น่าผิดหวังที่สุดให้กับผู้เล่นนะครับภาพลักษณ์ภายนอกนั้นยากที่จะมองข้าม Ubisoft ใช้เวลาหลายปีในการโปรโมท Star Wars Outlaws ตอนช่วงนั้นอ่ะผมทำคลิป Star Wars Outlaws ใช่ป่ะคุณรู้ป่ะ ผมอะยอดวิวไม่ได้ไม่ได้ต่างกับคลิปอื่นหรือช่วงเดือนอื่นนะยอดวิวช่องผมมันค่อนข้าง stable นะเพราะว่าผมลงทุกวันมากบ้างน้อยบ้างอะไรเงี้ยที่คุณเห็นนะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเชื่อไหมว่าเงินผมขึ้นมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยรายได้อะ แล้วก็มีคนดูบอกว่าไอ้เหี้ย Ubisoft ยิง ad หนักมากแม่ง ad ก็มาตกช่องผมด้วยคือกูด่า Outlaw อยู่ ad Outlaw ก็เข้าแบบรัวๆอะไรอย่างเงี้ยเออแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเขาน่าจะอัดเงินเยอะนี่ขนาดช่องผมช่องเล็ก ถ้าช่องใหญ่ก็น่าจะใช้ได้อยู่คือเรียกว่าใครพูดถึงเกมสไตล์นี้แล้วมันเป็นกระแสอยู่ใช่ไหมใครพูดถึงเกมกูมึงเอา ad ไปเลย <laughs> แล้วมึงจะซื้อไม่ซื้อก็ค่อยว่ากันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายสรุปบอกอย่างนี้ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะมันเป็นเรื่องปกติที่คุณเห็นสตูดิโออะไรมันผิดพลาดอะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าใครเป็นห่วงนักพัฒนาก็คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้าเขาเก่งเนี่ยเดี๋ยวมันมีสตูดิโออื่นรับอยู่แล้วนะมันจะวนๆกันอะจริงๆก็ทีมงานก็เดี๋ยวก็ไปบริษัทนู้นไปบริษัทนี้แต่ให้เห็นภาพว่านี่คือผลกระทบจากการที่ทำเกมแล้วแบบแฟนๆไม่ชอบอะ เกมมันเจ๊งปุ๊บมันก็ผล damage มันถึงบริษัทใหญ่แหละแต่บริษัทใหญ่วิธีแก้เขาก็ตัดกิ่งตัดก้านออกไงนึกออกไหมในการปรับโครงสร้างเป็นคำที่ใช้กันบ่อยมากและสมัครใจลาออก สมัครใจลาออกอย่างคุณแม่ผมทำงานข้าราชการใช่ป่ะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาเป็นโครงการเนี้ย early retire หรืออะไรประมาณเนี้ยชื่อประมาณเนี้ยก็คือสมัครใจเกษียณอายุ <laughs> เขาก็จะจ่ายบำเหน็จให้แล้วก็ เพื่อจะได้ออกก่อนซึ่งบางคนเขาเอานะเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินเดือนอ่ะเขาเงินก้อนแล้วเขาก็อาจจะไปอยู่บ้านนอกไปทำอะไรอ่ะครอบครัวอาจจะพอมีรายได้ทางอื่นอยู่ก็ออกไปทำธุรกิจกับสามีอ่ะตัวเองอยู่ข้าราชการใช่ไหมเออออกก็ดีนะได้เงินก้อนแล้วก็จะได้แบบไม่ต้องตื่นเช้าและไม่ต้องเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนแล้วก็ออกไปวิถีชีวิตมันก็แล้วแต่มันน่าจะเป็นอะไรที่เขาก็ไม่ได้อยากออกหรอกแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองมุมกลับกันสมมติผมมองว่าไอ้แค่ยูบิหลังๆแม่งเริ่มเพี้ยนนะเออจริงนะกูจังหวะได้ออกพอดีแล้วก็ได้เงินก้อนมาแม่งก็เป็นอะไรที่ดีมีน้องคนนึงที่เคยออกคลิปผมแล้วก็เล่นเกมอยู่ด้วยกันประจำเนี่ยเขาก็ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับการ mix เสียง audio เกี่ยวกับ sound engineer อะไรแบบนี้นะก็มีครั้งหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ได้เงินอย่างนี้เหมือนกันออกมาเขาก็เอาเลยนะก็ได้น่าจะได้เป็นก้อนเยอะอยู่แล้วก็มามาประกอบคอมเล่นเกมกับผมเนี่ยแล้วก็รับงานเองฟรีแลนซ์ก็ happy มีความสุขดีเพราะฉะนั้นก็ผมว่าเหรียญมีสองด้านจะไปว่า Ubisoft อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าการที่ปิดสตูดิโอหรือเชิญคนออกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ถูกต้องแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าจะเหี้ยก็คือไล่ออกเลยแล้วไม่จ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไปฟ้องร้องเอาในนั้นน่ะคือเหี้ยแต่อันนี้เขาก็ทำตามขั้นตอนนะครับก็ประมาณนี้แหละเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากเกมมันล้มเหลวแล้วมันเป็นเกมระดับ Triple A เป็นเกมใหญ่โตอ่ะเนาะเพื่อนๆนะก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากด้วยสนับสนุนง่ายๆเหมือนเดิมนะครับโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปของ TALK CONTROL นะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ก็ต้องไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับ ก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมาร ดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกม ไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมือง รักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TALK CONTROL ยินดีต้อนรับครับผม